และสำหรับสัปดาห์นี้ครับผมจะขอพูดถึงหนังในชุด Alien Predator นั่นเองครับ Major Movie Talk Short News สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Major Movie Talk Short News นะครับ ดำเนินรายการโดยผมจีนวิลไฟเดอร์คนเดิมนะครับ รายการที่เราจะหยิบยกเอาข่าวที่น่าสนใจในแวดวงภาพยนตร์ครับ มานำเสนอให้กับทุกท่านได้รับฟังกันแบบนี้เป็นประจำทุกสัปดาห์ สัปดาห์ละ สาม คลิปนะครับ เอเลี่ยนกับ Predator เนี่ยมีความน่าสนใจตั้งแต่ไอเรื่องลิขสิทธิ์ในการสร้างแล้วล่ะครับ เพราะว่าเดิมทีเนี่ยเอเลี่ยนกับ Predator เป็นสิทธิ์ในการสร้างของ Fox นะครับ ซึ่งทุกคนรู้แล้วครับว่า Fox เนี่ยถูก Disney ซื้อไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ฉะนั้นมันก็เลยเกิดคำถามตามมาครับว่าพอ Alien กับ Predator มาอยู่ในมือของ Disney เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป ซึ่งความจริงแล้วคนก็จับตามองแทบจะทุกเรื่องแหละครับที่เคยอยู่ในมือของ Fox ที่วันนี้มาอยู่กับ Disney นะครับไม่ว่าจะเป็นซูเปอร์ฮีโร่อย่าง X-Men นะครับ Fantastic Four หรือว่าเรื่องอื่นๆนะครับว่า Disney จะเอายังไงกับงานที่เคยอยู่กับ Fox เอเลี่ยนกับ Predator ก็เช่นเดียวกันครับพอมาอยู่กับ Disney มันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป ซึ่งความจริงแล้วหนังเอเลี่ยนกับ Predator เนี่ยพูดตามตรงนะครับแรกเริ่มเดิมทีมันก็ไม่ได้เป็นหนังชุดที่มีอะไรเกี่ยวข้องกันครับผู้สร้างก็เป็นคนละกลุ่มกัน ถึงแม้จะเล่าเรื่องเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตที่มาจากต่างดาวทั้งคู่ แต่โทนหนังของทั้งคู่ก็ต่างกันโดยสิ้นเชิงครับโดยเฉพาะยุคสมัยของเรื่องราวที่เกิดครับเพราะว่า Predator เนี่ยเราก็เห็นอยู่ว่าเรื่องมันเกิดในยุคปัจจุบันส่วนเอเลี่ยนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เกิดในอนาคตแล้วก็เกิดขึ้นในอวกาศที่ไกลสุดๆอีกซะด้วยครับแต่เรื่องของเรื่องมันก็คือว่าเหตุที่เอเลี่ยนกับ Predator ต้องมาเจอกันเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะว่าหนังเรื่อง Predator ภาคที่สองครับที่มีการใส่ Easter egg เป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆครับว่าตัว Predator เนี่ยได้ไปล่ากะโหลกของเอเลี่ยนมาอย่างที่เราได้เห็นนั่นแหละครับก็เลยกลายเป็นการรวมจักรวาลของหนังทั้งสองชุดเข้าไว้ด้วยกันโดยปริยายครับซึ่งจริงๆ Ridley Scott เองเนี่ยแอบใส่ Easter egg ของ Blade Runner เอาไว้นะครับว่าอาจจะอยู่ในจักรวาลเดียวกับเอเลี่ยนด้วยเช่นเดียวกันครับเพราะว่ามีชื่อบริษัทอย่าง Tyrell Corporation ปรากฏอยู่ในหนังทั้งสองเรื่องนะครับแล้วก็มีการใส่ Easter egg นี่เป็นภาพจาก Blade Runner นะครับ มีตัวละครที่ละม้ายคล้ายคลึงกับที่เราได้เห็นใน Prometheus โผล่มาอยู่ใน Blade Runner สองพันสี่สิบเก้า เหมือนกันครับ กลับมาที่ Alien กับ Predator พอมีการผูกกันเนี่ย หนังเรื่องนี้ก็เกิดขึ้นครับ Alien versus Predator ก็ทำให้กลายเป็นว่าทั้งสองจักรวาลนี้ถูกผูกเข้าไปด้วยกันโดยปริยายครับ โดยหนังทั้งสองเรื่องถ้ามองแยกกันนะครับ Alien กับ Predator เนี่ยหนังทั้งสองชุดเนี่ยดูเนื้อหามันจะมีปัญหาอยู่ในทีนะครับ เพราะว่าเนื้อมันดูกระโดดไปกระโดดมาครับกระโดดไปกระโดดมายังไง เอาจากเอเลี่ยนก่อนครับ เอเลี่ยนเนี่ยภาคแรกจนถึงภาคสองเนี่ยประสบความสำเร็จมากๆนะครับ ภาคสองที่เจมส์คาเมรอนทำเนี่ยเรียกว่าประสบความสำเร็จสุดๆครับ ถึงขนาดว่ามีข่าวว่าริดลีย์สกอตเองอยากจะกลับมากำกับเอเลี่ยนเลยแหละครับ แล้วก็มีไอเดียอยากจะไปเล่าต้นกำเนิดของตัวละครเอเลี่ยน แต่โปรเจกต์ของริดลีย์สกอตที่จะกลับมากำกับเอเลี่ยนก็ล้มไปนะครับ ทาง Fox เลือกที่จะเล่าเรื่องราวของเอเลี่ยนต่อในเอเลี่ยนภาคที่สาม โดยอันนี้ตลกมากเลยครับ โดยฆ่าตัวละครที่รอดชีวิตมาจากเอเลี่ยนสองทิ้งไปหมดเลย แน่นอนครับ พอทำแบบนั้นหนังเอเลี่ยนสามก็ล้มเหลวทั้งรายได้แล้วก็คำวิจารณ์ครับ หลังจากนั้นหนังเอเลี่ยนก็แย่มาเรื่อยๆครับ แต่สุดท้ายท้ายสุดริดลีย์สกอตก็เป็นคนกลับมาจับเอเลี่ยนนี่แหละครับ กลับมาทำใหม่กลายเป็นหนังเรื่อง Prometheus แล้วก็เล่าเรื่องราวไปไกลมากๆครับ ไกลจนเราไม่เชื่อเลยละครับว่านี่เป็นเรื่องภาคต่อของเอเลี่ยนนะครับ เพราะว่าหนังเรื่อง Prometheus เนี่ยเลือกจะเล่าแล้วก็ให้ความสำคัญกับเรื่องราวเกี่ยวกับการกำเนิดมนุษย์ เรื่องราวของไซบอร์กความหมายของคำว่ามนุษย์อะไรแบบนั้นไปเลยครับ โดยหนังภาคต่อที่เล่าเรื่องต่อเนื่องจาก Prometheus นะครับ อย่างภาพยนตร์เรื่อง Alien Covenant เนี่ยเรื่องราวรวมทั้งภาพที่เราเห็นในหนังเนี่ยเหมือนพยายามจะกลับมาให้มันกลายเป็นหนังเอเลี่ยนอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่สิ่งที่น่าตกใจก็คือรายได้ของ Alien Covenant ดันต่ำกว่า Prometheus ที่เล่าเรื่องยากๆครับ เพราะว่า Prometheus เนี่ยทำเงินไปกว่า สี่ร้อย ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ ในขณะที่ Alien Covenant เนี่ยทำเงินไปได้เพียงแค่ สองร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญสหรัฐเท่านั้นครับ นั่นแหละฮะ มันก็เลยกลายเป็นเหตุผลว่าทำไมหนังภาคต่อที่จะต้องเล่าต่อเนื่องจาก Alien Covenant เนี่ยมันถึงได้ดูเงียบๆไปครับ ส่วนทางฝั่งของ Predator เองนะครับ ใครตามหนังชุด Predator มาเนี่ยผมว่าจะจำได้ดีเลยครับว่าหนัง Predator เนี่ยมันแทบจะไม่เคยให้รายละเอียดอะไรเกี่ยวกับไอ้เผ่าพันธุ์นักฆ่าแห่งจักรวาลนี้เลยนะครับ ทุกภาคก็มีการทำแบบเดี๋ยวก็เป็น reboot เดี๋ยวก็เป็นการเล่าต่อแบบไม่ต่อเนื่องจากภาคที่แล้ว เรียกว่าทำออกมาสี่ภาคเนี่ย Predator ไม่มีเนื้อหาอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยครับ ยิ่งไปกว่านั้นชื่อภาคมันก็งงๆครับ หนังมีทั้งชื่อ Predator Predators The Predator อะไรดูไม่รู้อันไหนเป็นอันไหนแหละครับ จนถึงตอนนี้นะครับ Predator กับ Alien เนี่ยมาอยู่ในมือของ Disney เรียบร้อยแล้วครับ มีคนเขาล้อเลียนมาจำนวนมากแล้วครับว่าพอ Alien กับ Predator ที่ดูเป็นหนังแอคชั่นไซไฟโหดๆเนี่ยมาอยู่กับ Disney มาอยู่กับบริษัทมิกกี้เมาส์เนี่ยมันจะทำให้หนังที่ควรจะเป็นเรท R เนี่ยกลายเป็นเรทที่แบบเป็น พี จี อะไรแบบนี้หรือเปล่า อันนี้เป็นความเห็นที่ผมจะใช้คำรุนแรงเลยนะครับ ว่าเป็นความเห็นปัญญาอ่อนครับ เพราะว่า Disney เองเนี่ยไม่เคยมีปัญหาอะไรกับหนังเรท R หรอกครับ Disney เองก็เคยทำหนังอย่าง Pulp Fiction ที่ทำผ่าน Miramax มาแล้วนะครับ เรียกว่า Pulp Fiction เป็นโปรเจกต์ที่ Disney อนุมัติด้วยตัวเองด้วยซ้ำไปนะครับ หลังจากซื้อ Miramax มาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม นะครับ โดยเรื่องของ Alien กับ Predator เนี่ยอดีต ซี อี โอ ของ Disney อย่าง Bob Iger เคยประกาศเอาไว้นะครับว่าบริษัท Disney โดยเฉพาะ Disney Studio เองเนี่ยก็พร้อมจะสร้างหนังเรท R อย่างแน่นอน ซึ่งไอตอนที่แกพูดเรื่องนี้เนี่ยแกก็น่าจะหมายรวมไปถึง Deadpool ด้วยนะครับ ฉะนั้นไม่ใช่เรื่องที่น่าเป็นห่วงครับว่า Disney จะมาทำให้ Alien กับ Predator ดูโหดน้อยลง ดูกลายเป็นหนังแบบเด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดีกลายเป็นหนังแบบหนังครอบครัวอะไรแบบนั้นไม่มีใครเขาทำอะไรแบบนั้นหรอกครับ ฉะนั้นปัญหาที่บอกว่าเอเลี่ยนกับ Predator พอมาอยู่กับ Disney แล้วจะต้องมีความเปลี่ยนแปลงเนี่ยตัดทิ้งไปได้เลยครับ แต่ปัญหาใหญ่ของหนังสองชุดนี้ก็คือ หนังทั้งสองชุดอาจจะดังนะครับ แต่เอาเข้าจริงๆเนี่ยเอเลี่ยนกับ Predator ไม่เคยทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันได้เลยนะครับ นับตั้งแต่สมัยภาคแรกเนี่ย Predator ภาคแรกใช้ทุนสร้างประมาณ สิบห้า ล้านเหรียญนะครับ ไอ้ Predator ของอาร์โนเนี่ยทำเงินไป หนึ่งร้อย ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ หลังจากนั้นเรียกได้ว่า Predator เองก็ทำเท่าทุนยังต้องลุ้นไม่กำไรภาคสองใช้ทุนไป สามสิบห้า ล้าน ได้เงินแค่ ห้าสิบเจ็ด ล้านแหละครับ ในขณะที่ภาคสามเนี่ยดีหน่อยใช้ทุนแค่ สี่สิบ ล้านครับ ได้เงินกลับมา หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ล้าน แต่ภาคล่าสุดของ Predator นี่สิครับ ใช้เงินไปตั้ง แปดสิบแปด ล้านนะครับ แต่ทำรายได้ไปได้เพียงแค่ หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านเหรียญสหรัฐเท่านั้นครับ เอเลี่ยนเองก็ยิ่งหนักครับ สมัยภาคแรกๆเนี่ยทำเงินดีมากเลยครับ ภาคหนึ่งใช้ทุน สิบ ล้านทำเงิน สองร้อย ล้านนะครับ ในขณะที่ภาคสองของเจมส์แคมรอนเนี่ยเหมือนจะใช้เงินเยอะนะครับ แต่ใช้เงินไปเป็นแค่ สิบแปด ล้าน ทำเงินไปได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ล้านนะครับ แต่เป็นเหมือน Predator เลยครับ ยิ่งทำยิ่งแย่ครับ เอเลี่ยนยิ่งทำยิ่งร่วง ร่วงทั้งรายได้ ร่วงทั้งคำวิจารณ์นะครับ แต่ทางกลับกันทุนสร้างกลับสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ไอ้หนังชุดเอเลี่ยนเนี่ยจะมีกระเตื้องขึ้นมาได้หน่อยก็ทีหนึ่งตอนที่ Prometheus ฉายนะครับ คือ Prometheus เนี่ยทำเงินได้พอสมควรครับ แต่พอมาเป็น Alien Covenant รายได้ก็ไปไม่สวยอีกแล้ว สรุปก็คือปัญหาของ Predator กับ Alien เนี่ยไม่ได้เกี่ยวอะไรกับความโหดหรือว่าเรท อาร์ อะไรเลยแม้แต่น้อยนะครับ แต่ปัญหาก็คือพี่เขาดังเกินไปครับ ทั้งเอเลี่ยนทั้ง Predator เนี่ยตัวละครมันดังมากเกินไป ดังจนเกินหน้าเกินตาหนังของตัวเองเลยแหละครับ แล้วด้วยความสำเร็จของตัวละครนะครับ ตัวละครทั้งเอเลี่ยนและก็ Predator เนี่ย ยังไงก็จะต้องมีความพยายามจากสตูดิโอที่จะเข็นเอเลี่ยนกับ Predator ออกมาเป็นหนังเรื่อยๆแหละครับ ทั้งๆที่เราไม่รู้นะครับว่าแฟนๆที่ชอบเอเลี่ยนกับ Predator ชอบดีไซน์แล้วก็ซื้อของเล่นมาเก็บไว้เต็มไปหมดเนี่ยเขาจะอยากดูหนังภาคต่อมากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่สุดท้ายที่สุดแล้วเนี่ย การวิเคราะห์เรื่องราวอนาคตของเอเลี่ยนกับ Predator โดยเฉพาะฉบับภาพยนตร์เนี่ย การมาอยู่ในมือของ Disney เนี่ยต้องบอกตามตรงนะครับว่าน่าหวาดเสียวครับ น่าหวาดเสียวโดยเฉพาะสำหรับแฟนๆที่อยากจะติดตามหนังทั้งสองชุดนี้ และไอ้ความหวาดเสียวที่ผมว่าเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะว่าอะไร มันเกิดขึ้นเพราะว่านโยบายของ Disney เองเนี่ยเราก็เห็นครับว่าระยะหลังๆเนี่ยเขาอยากจะลดจำนวนการสร้างหนังให้น้อยลง แล้วก็ไปเน้นสร้างแต่หนังฟอร์มยักษ์ๆฟอร์มใหญ่ๆพูดตรงๆก็หนังไอ้แบบหนังมาเวลอะไรแบบนั้นนั่นแหละครับ ส่วนไอ้งานที่เป็นฟอร์มรองๆไม่ใช้เงินมากแต่ก็ไม่ได้เงินเยอะสักเท่าไหร่เนี่ยเขาตั้งเป้าเอาไว้ว่าจะไปทำลงสตรีมมิ่งซะมากกว่าครับ ฉะนั้นเมื่อนโยบายของ Disney เป็นแบบนี้เนี่ยโอกาสที่เราจะได้เห็นเอเลี่ยนกับ Predator หนังที่พูดตรงๆว่าสองเรื่องนี้ต่อให้ประหยัดยังไงก็ดูเป็นฟอร์มยักษ์อยู่ดีนะครับ แบบนี้อนาคตไม่สวยแน่นอนครับสำหรับเอเลี่ยนกับ Predator ที่อยู่ในมือของ Disney ครับ แต่เอาเป็นว่าถ้ามีข่าวคราวความคืบหน้าอะไรอีกแล้วก็เดี๋ยวผมจีนวิวไฟเดอร์กับทีมงานวิวไฟเดอร์ของเราจะหยิบมานำเสนอให้ฟังกันอีกก็แล้วกันนะครับ และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่อยากจะพูดถึงณวันนี้เกี่ยวกับหนังชุดเอเลี่ยนและ Predator ครับคุณผู้ฟังอยากจะฟังเรื่องอะไรอีกนะครับอยากจะให้เราวิวไฟเดอร์เล่าเรื่องไหนข่าวอะไรให้ฟังสามารถแนะนำมาตรงคอมเมนต์ด้านใต้ได้นะครับวันนี้หมดเวลาของคลิปนี้แล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าผมจีนวิวไฟเดอร์ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ